ครับผมก็จะเป็นบทสรุปแล้วล่ะครับว่าเราเปิดไฟล์ได้แล้ว เราเขียนไฟล์ได้แล้วเราสามารถที่จะอ่านไฟล์ต่างๆขึ้นมาได้แล้ว คราวนี้ครับมันมีหลักการอยู่นิดหนึ่งว่าเมื่อเราเปิดไฟล์ได้นะครับ เราอ่านไฟล์ได้แล้วเราเขียนไฟล์แล้วปุ๊บมันก็ถึงขั้นสุดท้ายครับคือการปิดไฟล์นะครับ ตัวอย่างของลักษณะของการปิดไฟล์เนี่ยคือเหมือนกับว่าเราเปิดไฟล์เพื่ออ่านนะครับ แล้วเราก็เขียนข้อมูลลงไปปุ๊บเนี่ยใน Python เองก็จะใช้ method close นะครับ ก็ที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือเราจะต้องปิดไฟล์เสมอนะครับ เมื่อใช้เสร็จนะครับแต่ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราใช้คำสั่ง with แล้วก็ตามด้วย open จุดๆๆแล้วเราจะเปิดไฟล์แบบไหนก็ตามนะครับ as file ปุ๊บเนี่ยแสดงว่ามันจะปิดไฟล์ Python เนี่ยมันจะปิดไฟล์ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องมานั่งสั่ง method close เลยนะครับ แต่ถ้าเราเปิดไฟล์เองด้วยคำสั่ง open เนี่ยครับ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น ถ้าเรา open ปุ๊บนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์แล้วก็เป็นโหมดนะครับ r เนี่ยเราทำงานกับไฟล์ เราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าหลังจากที่เราทำงานเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องสั่งว่าไฟล์จุด close ด้วยนะครับ คราวนี้ที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมอยากจะย้ำแล้วก็ลืมย้ำไปเลยว่า เวลาเราเปิดแฟ้มข้อมูลหรือตั้งตัวแปรเกี่ยวกับไฟล์นะครับ เราก็ต้องตั้งใช้คำว่าไฟล์นะครับตรงนี้ไฟล์ close นะครับ ก็คือทำการปิดไฟล์ แต่ถ้าอยากจะกลัวลืมนะครับ เราก็เปลี่ยนมาใช้ method เป็น with นะครับ ตรงนี้คือต้อง with ตัวเดียวนะครับผม with open แล้วก็ my data text นะครับ แล้วก็เปลี่ยนโหมดเป็น R นะครับ เวลาเราทำงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ บล็อกของ with เนี่ยเมื่อทำงานเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะปิดไฟล์ให้อัตโนมัติเลยนะครับ ไฟล์จะถูกปิดอัตโนมัติเมื่อจบบล็อกนั่นเองนะครับ มันก็เป็นหลักการอย่างหนึ่ง อันนี้ผมมีเพิ่มให้นิดหนึ่งครับว่า อาจารย์ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นไฟล์แบบ CSV ล่ะ ตัว Python เองสามารถที่จะจัดการกับมันได้ไหมนะครับ ได้ครับผม ก็คือไอ้ไฟล์ CSV เนี่ยมันมาจากคำว่า Common Separate Values นะครับ ก็คือเป็นแฟ้มข้อมูลที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลาย นักเรียนหรือผู้เรียนได้เห็นไหมครับว่าไอ้ CSV นี่คือเป็นแฟ้มของข้อมูลจากโปรแกรมประเภทใดครับ มันคือไฟล์ของ Spreadsheet ใช่ไหมครับ ก็คือพวก Excel พวก Google Sheet อะไรเงี้ยครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ข้อมูลที่เอาไปใช้ในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เนี่ยก็จะมีข้อมูลในลักษณะของคอมมาหรือคั่นข้อมูลแต่ละค่าแต่ละค่าเนี่ยเยอะๆเลยนะครับ ใน Python เองจริงก็ใช้โมดูล CSV นะครับ จะช่วยในการอ่านหรือเขียนไฟล์ CSV ได้ง่ายๆนะครับ ดูตัวอย่างนะครับว่าการอ่านไฟล์ CSV เราก็จะต้องใช้คำสั่ง import วรรคแล้วก็ CSV ขึ้นมา หลังจากนั้นเวลาเรา open เนี่ยเราจะ open ทำการ open วงเล็บนะครับ data.csv ได้เลยนะครับ เวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ย สังเกตนิดนึงครับ เวลา reader นะครับ read ปุ๊บเราก็ใช้ csv reader เห็นไหมครับ วงเล็บไฟล์ นี่คือเป็นรูปแบบของการอ่านไฟล์ประเภทแบบ CSV นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไปทำกับตัวแปร reader ได้เลยก็คือวนลูปนะครับ ดึงขึ้นมาทีละบรรทัดก็ได้ for row in reader นะครับ ก็ print row ออกมาได้ เพราะฉะนั้นรูปแบบของการอ่านไฟล์ CSV เนี่ย ตัวอย่างของที่เราเห็นในต่อไปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเราต้อง import CSV เข้าไปก่อนนะครับ เพื่อจะเรียกใช้งานมัน